คุณคะเป็นที่น่าปลาบปลื้มยินดีอีกแล้วค่ะ กับความภาคภูมิใจของคุณแม่กบสุวนันท์นะคะ กับคุณพ่อบุ๊กดนุพรนะคะ ที่ลูกชายน้องณดลหันมาเอาดีกับการเป็นนักกีฬากอล์ฟค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ก็คือการแข่งขันกอล์ฟแมตช์ที่ 4 แกรนด์ไทยแลนด์ค่ะเห็นวงลีลาวงสวิงของน้องณดลแล้วสุดหล่อ แล้วต้องบอกว่าอนาคตนักกอล์ฟมืออาชีพระดับโลกแน่นอนค่ะ ซึ่งแม่กบก็โพสต์ภาพแห่งความภาคภูมิใจว่า แข่งขันกอล์ฟแมตช์ที่ 4 น้องณดลครับ แก๊สไทยแลนด์จบที่ 8 สกอร์ดีขึ้นมาก วันนี้พัตเตอร์ทำงานหล่อเลย เก็บลูกระยะไกลได้หลายหลุม อีอีแม่ภูมิใจกับณดลมากครับ ซ้อมต่อไปครับลูกสู้ๆ ขออนุญาตเพื่อนร่วมกวนลงรูปไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เห็นไหมคะว่าน้องเก่งมากตั้งแต่อายุยังน้อย ซึ่งปัจจุบันก็8 ขวบกว่าจะ9 ขวบแล้วนะ ยังเก่งได้ขนาดนี้น้องยังมีเวลาฝึกปรือฝีมืออีกมากค่ะ ถ้าไงเป็นกำลังใจให้กับน้องณดลและคุณแม่กบด้วยนะคะ ที่จะส่งเสริมและพัฒนาน้องในด้านการกีฬานี้ต่อไปค่ะ